สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นในช่องทางของ เพจ Facebook ครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ที่ติดตามบ่าวกอล์ฟนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกอล์ฟจะมา บรรยายปัญหานะครับ ปัญหานะครับในเรื่องของ การเลือกซื้อ เครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนาะพี่น้องที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ จะมีปัญหาอย่างแน่เนาะพี่น้อง เครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนี่ยครับก็ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะพี่น้องซุมื้อนี้ก็หมื่นขึ้นนะครับ สำหรับที่จะมี แนวปั่นฮำนำเนาะพี่น้อง ถ้ามี ที่ปั่นฮำนำก็ ปั่นลำอะครับพี่น้อง มันก็จะมีราคาเป็นหมื่นขึ้นเนาะพี่น้อง ถ้ามีแค่ระบบสีข้าว ก็จะอยู่พันต้นๆเนาะพี่น้อง บ่ถึงหลักหมื่นเนาะพี่น้อง และที่นี่นะครับ ปัญหา หลักๆของเขานะครับ เครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนี่ยเนาะพี่น้อง ในการสีข้าวนะครับ โรงสีใหญ่เพิ่นมันจะมีนะครับ ตะแกรงร่อนกาก ร่อนกาก พวกเศษฟางเศษหยังนะพี่น้อง แล้วที่นี่เครื่องสีข้าวขนาดเล็กมันจะบ่มีเนาะพี่น้อง แต่ว่าอาจจะรุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นใหม่ๆอาจจะมีนะครับ รุ่นใหม่ๆเขาอาจจะมีขึ้น แต่ว่าราคาก็สูงขึ้นไปอีกพี่น้อง แล้วที่นี่นะครับ ปัญหาเครื่องครับ รุ่นของผมที่อยู่ด้านหลังนี่พี่น้อง มันจะบ่มีแนวร่อนกากเนาะพี่น้อง เวลาเราเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเราใส่รถเกี่ยวเนาะพี่น้อง พอเราใส่รถเกี่ยวแล้วครับ แล้ว บ่ว่าจะเป็นฟางนะครับ เศษฟาง เศษดิน เศษหินนะพี่น้อง มันก็จะปนมานำ พอปนมานำนะครับ เวลาเราเอาใส่นะครับ ใส่เครื่องเข้าไปนะครับ เวลาเราใส่โถนะครับ เราก็จะตักใส่ไปนำกันเบิดนะพี่น้อง มันจะบ่ได้แยก นะครับ พอเราใส่นำกันเบิดนะครับ เวลาเราปล่อยข้าวลงนะครับ ปล่อยข้าวลง พวกฟางนะ ฟางนะครับ พวกฟางเศษใบไม้แน่นะครับ มันก็จะไปตันเฮ็ดให้ มันจะบ่ลง เราก็ต้องมีไม้นะครับ คอยแหย่คอยทิ่มนะครับพี่น้อง ให้ข้าวมันลงนะครับ แล้วที่นี่นะครับพอข้าวลงแล้ว มีปัญหาหยังต่อนะพี่น้อง เครื่องบดนะครับ ด้านในมันจะบ่มีหยังเลย จะเป็นแค่ตะแกรงแล้วก็จะเป็น เหล็ก รูปทรงเหลี่ยมๆนะพี่น้อง บดบดบดเนาะพี่น้อง พอมันไหลลงไปนะครับ มันจะเกิดการบดการสี เกิดการแตกหักเกิดขึ้นที่นี่ครับ ข้าวมุ่นเฮาก็จะหลายครับบัดนี้ พอข้าวมุ่นเฮาหลาย นะครับ พวกจะบ่จะว่าจะเป็นกาก เป็นแกลบนะครับ แกลบแล้วกากเศษฟางนะครับ ต่างๆ ก็จะลงไปปนไปในข้าวนำที่นี่พี่น้อง ถ้ารุ่นที่บ่มีตะแกรงร่อน ข้าวสารนะครับ มันก็จะปนไปหลายนะครับ แล้วรุ่นของผมนี่จะมีตะแกรงสองชั้นนะพี่น้อง พอมีสองชั้น ดอกหญ้าก็จะลงอยู่บางส่วนนะครับ แล้วส่วนปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเศษฟางนะพี่น้อง พวกหัวฟางนะครับ แบบนี้พี่น้อง พอมันเข้าไปในเครื่องนะ มันจะบด พอบดแล้วมันจะบ่เป่าออกพี่น้อง มันจะบ่เป่าออก แล้วมันก็จะมาปนลงในข้าว นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับ แต่เวลาเฮาเอาไปหุงนะครับ พี่น้อง แม่นอยู่ครับ มันฟูขึ้นนะครับ มันฟู เฮาก็รินน้ำออกเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ดีนะพี่น้อง ผมก็เลยนะครับ แก้ปัญหานะครับ เอาพัดลมมาเป่าพี่น้อง เอาพัดลมมาตั้งตรงที่ข้าวสารมันไหลลง พัดลมเป่าก็ซ่อยได้ประมาณนึงนะครับ อันไหนที่เป็นเศษใหญ่ๆ มันก็บ่ไปนะครับ มันก็บ่ปลิวออกไป มันก็ลงในข้าวคือเก่านะครับ นี่คือปัญหาของเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับเครื่องที่มันมีแนวตะแกรงร่อนข้างบนนะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องนะครับ ตัดสินใจเลือกซื้อเอานะครับ ว่าจะเอาแบบใด แต่ว่าราคามันก็สูงกว่าตัวนี้ ราคาหลักๆ นะครับ ปั่นรำคือกันครับ ปั่นรำก็จะเป็นประมาณนี้คือกันครับ พอเฮาใส่รำลงไปเนาะ บดรำลงไปเนาะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยลงนะพี่น้อง เฮาก็ต้องได้แหย่ตลอดเวลา พอแหย่ แหย่ แหย่ตลอดเวลา เฮาก็ต้องได้เฝ้านะพี่น้อง เฮาก็ต้องได้เฝ้า พอได้เฝ้านะครับ เฮาก็ไปไสบ่ได้พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถุงที่เพิ่นแถมไอ้เก็บอันแกลบนะพี่น้อง ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะพี่น้อง ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าเฮาสีข้าวถุงหนึ่งเนี่ย มันบ่เบิดนะครับ เฮาต้องเอาไปถอด เอาไปเทก่อน แล้วก็ค่อยเอามาใส่ใหม่ ข้าวถุงหนึ่ง ข้าวถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับ ใส่แกลบบ่เบิดครับพี่น้อง ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยไปนะครับ พยายามนะครับ ศึกษาแล้วก็เลือกซื้อให้ดีนะครับ อันนี้คือสะท้อนปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นได้ฟังนะพี่น้องนะครับ ว่าเครื่องสีข้าวขนาดเล็กดีจั่งใด บ่ดีจั่งใดเนาะพี่น้อง มันดีก็คือสะดวกสบายนะครับ เฮาบ่ต้องเอาให้เพิ่นเอาไปสีให้นะครับ เอาไปเพิ่นให้ไปสีนะครับ เพิ่นก็จะแบ่งข้าวนะครับ แบ่งข้าวเฮา อย่างเฮาก็เสียดาย เสียดายเนาะ แล้วก็แกลบเฮาก็บ่ได้ให้ไก่ อันนี้ผมก็เอาไว้บดให้ไก่ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อนะพี่น้อง แต่พอซื้อมาแล้วมันก็มีปัญหาแบบนี้นะครับ เล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง แต่มันก็ถือว่าคุ้มพี่น้อง ก็คุ้มอยู่ดอกนะครับ คุ้มอยู่ แต่ว่าก็ให้พี่น้องตัดสินใจซื้อเอานะครับ เป็นแนวทางนะครับ เอามาให้พี่น้องเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ มื้อนี้บ่าวกอล์ฟก็นะครับ มีเรื่องมาแนะนำให้พี่น้องฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการเลือกซื้อเครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนาะ ก็ฝากติดตามนะครับ ในช่องทางเพจ Facebook นะครับเพจ Facebook บ่าวกอล์ฟซูแนวนะครับทาง YouTube กับบ่าวกอล์ฟซูแนวคือกันเนาะพี่น้อง นี่กับบ่าวกอล์ฟกับสวัสดีครับ